บรรยากาศการชั่งน้ำหนักมวยไทย 7 สีอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังลดน้ำหนักป่ะลูกวันนี้
ไม่ได้ลดครับมาพอดี
มาพอดี ฝั่งนี้ครับทัพหลวง
.6
ลด.6ป่ะ ฝั่งนู้นอาจารย์แขกของเรานะครับ
สบาย
เหนือปัตตภีสิทธิ์ขุน
วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง
วันนี้บอกเหนือปัตตภีสิทธิ์ขุนบอกว่ามื้อนี้สบาย
วอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง
วอร์มเครื่องส่วน นี่คือแบทแมนสามชัยวิเศษสุข
มีรายการไปต่อยออสเตรเลียด้วยปลายเดือนนี้
ออสเตรเลียเนี่ยปลายเดือนป่ะ
ต้นเดือนต้นเดือนครับ
แม่
เจอไผครับผมคู่ป่ะ
เจอมวยออสเตรเลีย
เจอ ใช่ครับออสเตรเลีย
ต่อยเท่าไหร่ยก
5 ยกครับ
5 ยกโอ้ยมือนี้โกยเงินออกว่าธรรมดาจ้ะเป็นไงฟิตซ้อมไม่ใช่ไหนล่ะ
ผมอะครับ
เออ
<chuckles> ก็ ประมาณ วอร์มเครื่องครับวอร์มเครื่อง
วอร์มเครื่องแล้วไผเป็นเทรนเนอร์ให้
อยู่ออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลีย
ครับ
บ่เป็นเทรนเนอร์ไผเป็นเทรนเนอร์ให้ซ้อมให้ตอนนี้
บังครับ
บังบ่โอ้ยบังเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวถามบังมึงก่อนบังลูกศิษย์เป็นจังไดล่ะเหนือเท่านี้สามชัยวิเศษสูง
ครับ
ซ้อมมือหยุดสองมือ
<laughs> สองมืออยู่สองมือ
แม่นครับมันจะเป่าให้เด็กหน่อยด้วยมันเมื่อยมัน
มันเมื่อยมัน
ครับผม
นี่คือคำยืนยันจากบางแขกนะครับวันนี้ทัพหลวงก็พร้อมฮะหนุนลูกพี่สองคนเลยโอ้โหเขาบอกว่าวันนี้พร้อมมากยิ้มแย้มแจ่มใส
ลองบึ้งกันแล้วเทรนเนอร์มาทีเดียวสองคนไหม อ๋อ
<laughs> โอ้ย